ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กับ Wat Modern Bike กันอีกแล้วนะครับ กับช่างวัดนะครับ อันนี้ เป็นเจ้าเบนนารีBN 600i นะครับ ก็ คันนี้มาด้วยสาเหตุนะครับ ก็คือ สตาร์ท ได้ขี่ได้ปกตินะครับ แต่ว่า พอวันสองวัน ไฟหมด สตาร์ทไม่ติดนะครับวันสองวันไฟหมด โดยที่เราทำการแก้ทุกอย่างจนหมดแล้วนะครับจนหมดสิ้นแล้วอ่ะ ไฟมันมีนะครับ ไฟมันมีชาร์จเข้าแล้วครับ แต่ว่า ด้วย มิเตอร์ หรือด้วยอะไรมันขึ้นนะครับ แต่ว่ามันขึ้นน้อย เราก็เลยยังไม่ฟันธงว่ามันเป็นที่ พวกชุดไฟพวกมัดไฟอะไรนะครับ เราก็มาดูว่าอาจจะเป็นไฟรั่วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่พอเรามาเช็คกับเจ้าตัวนี้นะครับ เอาด็อกเตอร์เสียบ แล้วเวลาติดเครื่องแล้วไฟมันขึ้น11 นิดๆครับ11 นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆกระแสไฟมันไม่มานะครับ โดยที่ตัวไฟหน้าไม่ตกนะครับ ไฟหน้าไม่ตกเท่ากับแผ่นชาร์จตรงนี้นะครับ แผ่นชาร์จตรงนี้ไม่เสียนะครับ ไฟไม่ตกแผ่นชาร์จไม่เสียนะครับ คือแผ่นชาร์จทำงานนะครับ แล้วทีนี้ จากแผ่นชาร์จตัวนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเหลืออีกตัวเดียวก็คือเป็นชุดมัดไฟนะครับ นี่เลยครับ ชุดมัดไฟ และแล้วเราก็เจอนี่ครับนี่เป็นไงครับ ไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วครับ ชุดมัดไฟนะครับไหม้นะครับไหม้ในนะครับ มีการ spark กันไหม้ในครับ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นแรกนะครับ เพราะว่าไฟมันยังชาร์จอยู่แต่ยังชาร์จไม่มากนะครับ ก็ถอดทำการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการพันใหม่นะครับ ซื้อถามว่าซื้อมีไหมครับ มีครับ เบิกใหม่มีครับ แต่ผมว่า อายุการใช้งาน สู้ของพันใหม่ไม่ได้แน่นอนนะครับผมของพันใหม่เขา คือลวดใหม่อะไรใหม่ ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ซื้อก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ แผ่นชาร์จตัวนี้ไอ้มัดไฟตัวนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ก็2,000 กว่าบาทพันก็2,500นะครับ ที่ผมทำก็คือ2,500ก็ จบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามา ค่อยว่ากัน EP ต่อไปนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับวัดบรรบายนะครับ